ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึง อธิษฐานอย่างไรให้ได้บุญแรง แรงอธิษฐานที่เกิดผลอาจมาจากแรงบุญของแต่ละคน แต่ส่วนหนึ่งนั้นขึ้นอยู่กับวิธีการ ส่วนใหญ่เมื่อเราทำบุญ เรามักจะอธิษฐานขอให้เรารวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้ยศได้ตำแหน่ง ซึ่งความจริงมีคำอธิษฐานง่ายๆ สั้นๆ ครบถ้วนกว่ามาก หลวงปู่ดู ท่านกรุณาสอนไว้ว่าเวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆ โดยอธิษฐานว่า ขอให้ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ คำว่าความดีนั้นรวมครบหมด ทั้งรวยสุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักเมตตา ส่วนปราศจากความทุกข์ ก็ตัดสิ่งไม่ดีหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู การขอให้พบความดี ถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดี ต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญา แม้จะเกิดมาจน ก็ใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็ใช้ปัญญาทำงาน หายศตำแหน่งมาได้ไม่ยาก แม้เกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญารู้จักพูดจา ใครๆก็หันมารัก ที่สำคัญ คือเมื่อมีปัญญา ก็รู้ว่าความชั่วไม่มีประโยชน์ ไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำถือเป็นผู้ที่มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า เวลาทำบุญครั้งใด อธิษฐานง่ายๆเพียง ขอให้ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ก็เพียงพอและครบถ้วนที่สุดแล้ว ทำบุญแล้วทำไมต้องอธิษฐานจิต เวลาทำบุญแล้วอธิษฐานจิต คำอธิษฐานจิตของเราจะเป็นจริงในปัจจุบันได้อย่างไร ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าในการทำบุญทำทานในแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะอธิษฐานหรือไม่อธิษฐานก็ตาม บุญย่อมส่งผลอย่างแน่นอน แต่จะมีความแตกต่างกัน คำว่าอธิษฐานที่พวกเราเคยได้ยินกัน ก็คือการตั้งผังสำเร็จขึ้นมาในใจ โดยอาศัยบุญที่ทำในแต่ละครั้ง มาเป็นงบประมาณ ช่วยส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จขึ้นมา ยกตัวอย่างเวลาที่เขาจะสร้างบ้านกันสักหลังหนึ่ง คนที่มีปัญญา มีความรู้ เขาก็จะเขียนแบบบ้านที่จะสร้าง ก็ทำเป็นแบบพิมพ์เขียวขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นก็แก้ไขแล้วแก้ไขอีกจนกระทั่งได้แบบที่ถูกใจ คือรบกันในกระดาษให้เสร็จก่อนนั่นเอง เมื่อได้แบบบ้านเรียบร้อยแล้วก็จัดเตรียมงบประมาณและไปหาช่างมาถึงเวลาก็สร้างบ้านตามแบบที่ได้เตรียมเอาไว้ทำอย่างนี้จะใช้เวลาในการก่อสร้างไม่มาก วัสดุที่ใช้ก็ไม่เสียหายไม่เปลืองงบประมาณและสามารถกำหนดเวลาได้ชัดเจน ส่วนคนบางประเภทไม่ได้เขียนแบบบ้านที่จะสร้างมาก่อนแค่นึกๆอยู่ในใจก็ลงมือสร้างเลยปรากฏว่ากว่าจะสร้างบ้านเสร็จต้องสร้างไปรื้อไปปรับไปเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาทำให้เสียเวลาแล้วก็เปลืองงบประมาณด้วย เช่นเดียวกันในการประกอบคุณงามความดีด้วยการทำทานด้วยการสงเคราะห์ด้วยการรักษาศีลด้วยการศึกษาธรรมะหรือว่าจะนั่งสมาธิภาวนาให้ใจใสก็ตามไม่ว่าเราจะอธิษฐานตั้งเป็นผังสำเร็จขึ้นมาหรือไม่เมื่อถึงเวลาแม้บุญจะส่งผลออกมาตามปกติเหมือนอย่างกับการปลูกต้นไม้เช่นเมื่อปลูกต้นกล้วยลงไปแล้วรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ถึงเวลาต้นกล้วยนั้นก็จะออกใบออกปลีแล้วก็กลายเป็นผลให้เราได้กินในที่สุด ในการประกอบคุณงามความดีต่างๆก็เหมือนกันเมื่อเราปลูกพืชแห่งความดีลงไปแล้วถึงเวลาผลแห่งความดีก็จะออกมาแต่ว่าถ้าเราไม่ได้อธิษฐานตั้งผังเอาไว้ให้ดีพอบุญส่งผลบางทีบุญที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ไปต่อบุญแต่ไปต่อบาปเข้าก็ได้ ยกตัวอย่างเคยทำทานเอาไว้ดีถึงคราวบุญส่งผลทำให้กลายเป็นคนรวยขึ้นมาซึ่งอาจจะรวยในชาตินี้หรือว่าชาติไหนๆก็ตามแต่เนื่องจากไม่ได้วางแผนเอาไว้ว่าจะใช้เงินอย่างไร พอดีมีเพื่อนมาชวนไปดื่มเหล้าหรือมาชวนไปเล่นไพ่เราก็ไปกับเขาทันทีเพราะฉะนั้นเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงหยาดเหงื่อของเราเองกลับกลายมาเป็นอุปกรณ์พาเราลงนรกเพราะว่าเราใช้เงินไม่เป็นส่วนใครที่ทำบุญแล้วอธิษฐานจิตคือตั้งผังสำเร็จที่จะเอาบุญไปต่อบุญคนคนนั้นย่อมมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป การให้ผลของบุญในชาติปัจจุบัน ถ้าทำบุญถูกเนื้อนาบุญเต็มที่เช่นทำบุญกับพระอรหันต์หรือว่าทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลทรงธรรมบุญนั้นก็จะสามารถออกผลได้ในปัจจุบันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าถ้าทำไม่ค่อยถูกเนื้อนาบุญแล้วใจของเราเองก็ยังไม่ค่อยจะใสนักหรือทำบุญไม่ค่อยจะถูกวิธีสักเท่าไหร่ ผลบุญแม้จะออกมาในชาตินี้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ค่อยจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควร จนกระทั่งบางครั้งทำให้เรารู้สึกว่าทำไมบุญไม่ส่งผลสักที ถ้าจะต้องไปรอผลบุญในชาติหน้าเสียแล้ว ซึ่งความจริงบุญส่งผลตั้งแต่วินาทีแรกที่เราทำบุญนั่นแหละ เพียงแต่ว่าจะมากหรือน้อยเท่านั้น ยกตัวอย่างการปลูกกล้วยอีกเหมือนกัน เราปลูกกล้วยวันนี้ สิ่งแรกที่ได้รับในขณะนั้นก็คือ ได้ความชื่นใจว่าฉันปลูกกล้วยถูกต้องตามฤดูกาลแล้ว ครั้นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ ผลก็จะเกิดขึ้นมาตามลำดับ ตั้งแต่ได้ใบตองมาห่อขนม ได้ปลีกล้วยมาจิ้มน้ำพริก จนกระทั่งได้ผลกล้วยมากิน ยังไม่พอถึงเวลาแม้กล้วยต้นนี้จะตายไป ก็ยังมีหน่อใหม่แตกออกมาอีก และหน่อใหม่ที่แตกออกมานี้ก็จะให้ผลเป็นทอดๆต่อไป การทำบุญของเราก็เหมือนกัน ทำบุญในชาตินี้บุญก็ส่งผลตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะอธิษฐานหรือไม่ได้อธิษฐานก็ตาม ยิ่งกว่านั้นผลบุญยังตามข้ามภพข้ามชาติต่อไปได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่สงสัยอยู่เลยว่าทำบุญแล้วจะได้ผลในชาตินี้ไหม ได้แน่นอน แถมบุญยังตามไปชาติหน้าอีกด้วย คือตามไปจนกว่ากำลังบุญที่ทำไว้จะหมดนั่นแหละ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ